พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนใหม่ๆไม่รู้จัก
ครับ
หรืออาจจะละเลยกันไป
อืม
คือการแขวนเสื้อผ้าละกัน จะบอกว่าไม่มีตู้เสื้อผ้าก็ไม่ใช่
อ่า
คือเสื้อผ้ามันเยอะค่ะ หรืออาจจะเห็นว่ามีห้องสำหรับมีราวแขวนน่ะ เออ มีราวแขวนแล้วเก็บแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ใส่ตู้เสื้อผ้าละกัน
อ่าอ่า
<laughs> ทำไมอะเห็นเห็นแล้วหัวเราะเลย
อ่าผมก็เคยเป็น
นี่ห้องคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ถ่ายของลูกศิษย์มา
อ่
อ๋อ
ห้
า
นึกว่า
องหนูไม่มีแหละค่ะแบบนี้จะมาวางแบบนี้
อืม
อย่างน้อยๆก็พับเก็บใส่กล่อง
อ่า
อ่ะ หรือเนี่ยเขาก็จัดเรียบร้อยนะลุง
ใช่ใช่เหมือนเหมือนแบบไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเลยอะ
เออเขาก็เรียบร้อยอยู่แล้ว
เออ
แต่ในทางฮวงจุ้ยมีข้อต้องห้าม
อ่าฮะ
เรื่องของการแขวนเสื้อผ้าที่ไม่ได้อยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะลุง ท่านอาจารย์เคยบอกไว้
เออ
ใช้คำว่าอะไรนะ จะทำให้จนเหรอ
ก็ประมาณนั้น
อืม
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่า
อืม อ่ะให้ดูก่อน
เคล็ดฮวงจุ้ยเนี่ยคำว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะท่านอาจารย์กล่าวว่ามันเป็นเสมือนหนึ่งเป็นคลังสมบัติชิ้นหนึ่ง
อ่า
ในห้องนอน
ครับ
โอ
คืออย่างที่อาจารย์เคยบอกว่ามีตู้เตียงโต๊ะเตา
้
อ่า
ประตูนึกออกไหม
อ่ามีห้า
อืม
คราวนี้คราวนี้ไอ้คำว่าตู้เนี่ยมันมีตั้งแต่ตู้กับข้าวตู้เย็น
ต่อ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟตู้เสื้อผ้า
อืม ที่คำว่าตู้อ่ะ
และ อ่าที่มีอย่างเงี้ยเป็นเป็นที่ว่าเก็บเก็บได้อะ
โอ้ หรือกระทั่งตู้กับข้าวไอ้ตู้ที่ที่เก็บจานด้วยอ่ะ
ตู้กับข้าวตู้เย็น อะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาที่ท่านอาจารย์มีเคล็ดกล่องข้าวสารจำได้ไหมหนึ่งหกแปดเนี่ย
ค่ะจำได้
ท่านจำว่ามีที่เก็บอยู่สองที่คือในตู้เย็นกับตู้กับข้าว
กับ
ครับ
เห็นไหม
อืม อืม
ก็คือตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นคลังทรัพย์อีกอันหนึ่งอีกที่หนึ่งที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าคนอื่นไม่สามารถทำฮวงจุ้ยใดๆได้เลยเนี่ยในพื้นที่บ้านอย่างเงี้ยก็เอาตู้เย็นซะตู้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตู้ข้าวซะ
กับข้าวซะไปเสริมใช่นะเพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ในทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นคลังทรัพย์อย่างเพราะว่าก่อนสมัยก่อนที่เราจะมีตู้เซฟเนี่ยถ้าคุณจำได้สมัยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ตู้เสื้อผ้ามันจะมีช่องลับ
มันจะมี
เป็นลิ้นชักลับอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
อะไรก็ตาม ใส่ลงไปในตู้เสื้อผ้า
อ่าแล้วมันจะแบบมีลิ้นชักมีอะไรที่แบบมีตู้ตู้ซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะ
อ่าอ่า
อ่านั่นแหละ
ซ่อนผีด้วยป่ะ
อ่าซ่อนได้
เออ
ของมีค่า
เออ
ของมีค่า
อ่าอ่า
นั่นแหละเพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าก็ถือถือว่าเป็นหนึ่งในในเคล็ดของคลังทรัพย์ ที่สมัยโบราณเนี่ยมีก่อนที่จะมีตู้เซฟอย่างเป็นทางการ
โอ
อ๋อ้
อ่าอันนั้นแหละใช่ใช่
อ่า ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาแขวนเรี่ยราดข้างนอกถึงแม้จะจัดเป็นระเบียบมีห้องอะไรก็จริง
อืม
เท่ากับเหมือนกับเงินทองคุณไม่ได้
อยู่ในตู้
อยู่ในในที่ที่ควบคุมได้
ไม่ได้ถูก อ่าไม่ได้เก็บสะสม
อ๋อ
อ๋อ
คือต้องอย่าลืมว่าสมัยโบราณเนี่ย แต่ละคนอะเสื้อผ้าคงมีไม่เยอะหรอกเพราะแฟชั่นมันน้อย
เออใช่
สีดำตลอด
<laughs> แต่คราวนี้อย่าลืมว่าพอสมัยปัจจุบันเนี่ยแฟชั่นเยอะคุณเข้าใจไหม
อ่า ค่ะ
มันมีหลากสีสันบางคนมีชุดไปทำนู่นทำนี่อะไรเยอะแยะเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็จำเป็นต้องอาจจะมีเสื้อผ้าล้นล้นตู้อะนึกออกป่ะมันก็มีความจำเป็นมันต้องล้นตู้ออกมา
อื ม บางตัวนี่เป็นปีก็ไม่ได้ใส่นะถ้าเยอะขนาดนี้
อ่าใช่
ทีนี้เอาในทางฮวงจุ้ยจริงๆแล้วสมมุติถ้าคุณใส่เสื้อผ้าบ่อยๆหรือว่าใส่มาแล้วใช้มาแล้วอะอย่างน้อยๆสักสามปีก็ควรที่จะตัดใจ
อืม บริจาค
บริจาค
ใช่ให้คนที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใช้
เพราะหมดพลังแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้มันหมดพลังแล้วจนหมด
ก็ส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
อีกส่วนหนึ่งเหมือนกับว่าเราก็ได้ทำบุญเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บริจาคทานไป
ค่ะ
ให้กับผู้ยากไร้ที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่
อืม
มันก็ช่วยให้เราได้ได้ได้ระบายเป็นการระบายของเก่าเพื่อเอาพลังใหม่เข้ามา
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยที่เราเห็นนะคือเป็นระเบียบดีแล้ว
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้าจะยิ่งดีกว่านี้
ใช่อยู่ใน
เคยเจอ
อืม
บ้าน บ้านพี่สี
ดับพิซี
เรียบหมดเลยนะเรียบหมดเลยไม่มีไม่มีตู้เสื้อไม่มีเสื้อผ้าแขวนบนราวเลยก็ คุณตาโตเคยบอกอาจารย์เคยบอกว่า
อ่า
ถ้าเอาเสื้อผ้ามาแขวนข้างนอกให้เห็นอย่างเงี้ยจะจน ผมก็เอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้าหมดไปเปิดตู้เสื้อผ้ามันถล่มลงมาเลยลุง
อ่า
ถล่มลงมา
ยัดลงไปไง
อ่าอ่า
ซึ่งนั่นก็ไม่โอเคอีกใช่ป่ะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่า
ไปยัด
เอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้าแต่ข้างในตู้เสื้อผ้าต้อง
ไป อ่า
เป็นระเบียบ
จัดด้วย
เรียบร้อย
ไอเหตุที่มันถล่มก็คืออย่างที่ลุงบอกอะ ควรที่จะคัด อันไหนใช้จริงอันไหนไม่
อ๋อ คือเอาทุกอย่าง คือฉันฉันอันนั้นฉันก็หวงซื้อมาโอ้ยซื้อซื้อมาจากโอ้ย
โบ๊ะหน้าไง เออ
ดีดีดีแต่ยังไม่ใช้หรอกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
แล้วทำตามฮวงจุ้ยเลยนะคือเก็บเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
ตัดใจไม่ได้ อ่า
แต่พอเปิดตู้เสื้อผ้ามาเนี่ย
ครับ
หิมะถล่ม
เรียบร้อย
เออนั่นก็ไม่โอเคอีกก็ต้องจัดให้เป็นเรียบร้อยถูกต้องไหมคะ
คืออย่างน้อยถ้าเกิดกรณีอย่างที่คุณตาโตบอก
อืม
ถ้ามันล้นตู้จริงๆอ่ะคุณก็ต้องแบบพับให้เรียบร้อยแขวนเนี่ย
ค่ะ อืม
ราวเสื้อผ้าให้เรียบร้อยให้เป็นกิจจลักษณะเป็นที่เป็นทาง
อืม อืม
วิธีการที่ป้องกันได้คือบางครั้งมันจำเป็นต้องมีฉากบัง
อ๋อ
กั้นเป็นพื้นที่คืออย่างน้อยอย่าให้บุคคลภายนอกอ่ะ
เห็นเหรอ
หรือเออมองเห็นได้โดยง่ายคือต้องมีฉากบัง
ค่ะ
นะก็ยังดีกว่าที่แบบว่าปล่อยให้แบบเหมือนกับเขาเรียกนะเปิดเผยเกินไปอ่าเปิดเผยเกินไป
อ่าอ่าอ่า
อ่ะหนูมีคำถามสำหรับคนสงสัยอีกข้อหนึ่ง
ครับ
คือเสื้อผ้าเยอะแล้วก็เลยสละห้องห้องหนึ่งคือบ้านใหญ่มีบ้านมีบ้านมีพื้นที่แหละสละห้องห้องหนึ่งเลย
อืม
เนี่ยเพื่อที่จะตากเพื่อที่จะเก็บเพื่อที่จะแขวนเสื้อผ้าแบบเนี้ย
เออเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่
ครับ ก็ก็
เออถือว่า
เออ
ก็
ห้องเนี้ย
ไว้ตู้
เป็นห้อง
เขาไม่ใช่ตู้
เสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้า
อ่ะ
เออเออ
นับว่าเป็นห้อง
ได้ไหม
ได้เป็นห้องเป็นห้องเฉพาะไป
เออ
เป็นห้องเสื้อผ้าที่คุณรู้เลยว่าถ้าคุณเปิดเข้ามา
อืม
นี่คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ในเนี้ย เปลี่ยนเสื้อผ้าคุณเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดเข็มขัดอะไรทั้งหมดหมวกเมือง
อ๋อ คือไม่ต้องใส่ในตู้ในในห้องคือเปิดเปิดไปปุ๊บคือมีแต่เสื้อผ้าเลย
อ่า
เออเหมือน
ก็เป็นอย่าง
อืม
เหมือน
นั้นไป
walk walking closet เลยใหญ่ๆเลย
อ่าเข้าไปเลย ก็เป็นได้ก็คือเป็นกิจลักษณะมา
เคยเจอบ้านลูกศิษย์อยู่นะ <laughs> ใหญ่กว่าห้องนอนผมอีก
ก็ต้องทำให้เรียบร้อย
ก็ต้องทำให้
ใช่
สะอาดสว่างอีก
เรียบร้อยใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อยู่ดี
คือบางบ้านเนี่ยบางครั้งอ่ะพอพอใช้พื้นที่ที่คุณตาโตบอกคือบางทีก็เดินเข้าไปไม่ได้
เออใช่
<laughs> ที่คุณคุณแตงเจอไง
เออ
เดินเข้าห้องไม่ได้
เดิมแล้วโอ้พี่ผมจะเข้าไปวัดข้างในเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยอะเสื้อแบบ
<laughs> มันเต็มไปด้วยเสื้อผ้าแบบ
ต้อง ต้องดึง
มันไม่เป็นระเบียบใช่
ไม่
ไม่มันเป็นระเบียบ
ไหม
มันเป็นระเบียบแต่มันแน่น
แหละแต่มันมันแน่นเต็มพื้นที่หมี
อ๋อนั่นก็แน่นเกินไปอ ก
แน่นมากพี่แน่นแบบ
ดคือ คือแขวนไว้ผนังสองข้างแล้วตรงกลางก็มีเป็นแถวเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือง่ายๆพี่เข้าไปวัดไม่ได้อะ
เข้าไปไม่ได้
เขาไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่
เปล่า
ของเขาเอง
โอ้
คือมันแน่นแน่นมากเกินไปจนไม่มีพื้นที่อ่ะ
ผมบอกโอ้ยใส่หมดเหรอเนี่ยกำลังคิดอยู่
เออเออเอาเอาเอาคำเอาคำเนี้ยเอาถามคำนี้ก่อน
ไม่หมดไม่หมดหรอก
แล้วเก็บไว้ทำไมเสียดาย
แต่มัน จำเป็นต้องมี
โอ้เออของมันต้องมีอ่ะ
เอาถ้างั้นควรที่จะเข้ากฎอย่างที่บอกแล้วแหละ
<laughs>
ของมันต้องมี
ว่า ลองหาเวลา
เคลียร์
ไปบริจาค
เคลียร์
อืม
ได้บุญด้วย
ใช่ใช่
แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแก้ไขกันนะคะอันนี้ก็มีน้อยแล้วแหละไม่ค่อยเจอแล้วแต่ว่าถ้ายังไปเจออีกก็คืออย่างที่บอกอะแหละว่า
ใช่ ก็ พยายามหาอะไรปิดปิดบังๆหน่อยพี่นายบอกเออถ้าถ้ายังแก้อะไรไม่ได้นะถ้ายังแก้ไม่ได้เออ
อ่า ก็อย่างอย่างก็อย่างเคสนี้ที่ว่าเป็นห้องก็ยังโอเคนะเป็นห้องก็ยังโอเค
อ่ะ
ใช่
ที่สำคัญห้ามใช้ม่านนะ
เออใช้ม่านไม่
เออ
เราจะใช้ม่านไม่ได้อีกนะ
ได้ ประมาณแบบพลิ้วๆไม่ได้
เอาให้ว่ามันเป็นสัดส่วนแล้วกัน
ครับ อืม
ใช่แยกสัดส่วนพื้นที่ให้ชัดเจน
เออ ค่ะนี่นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วมีหมอนที่นอนหมอนมุ้งมาหมด
ก็คือเป็นเหมือนที่เก็บทั้งหลายเลย
ได้ไหมได้ไหมอย่างนี้ หมอนเก็บหมอนด้วยอะ เหมือนเวลา
อ๋ออ๋อเข้าใจ
เออเนี่ย
คือมันควรจะอยู่ในตู้แหละเอาง่าย
เออหมอนนะปกติมันก็อยู่ในตู้เหมือนเวลาเราไปโรงแรม
อ่า ใช่ ใช่
ก็จะมีหมอนสำรองไว้ให้
ๆอ่าเขาจะมีอ่าหมอนสำรองไว้ในตู้
บางทีเขาจะเก็บทีนี้เขาก็จะมีอย่างเงี้ย
อ่า หรืออย่างที่คุณตาโตแนะนำก็คือคุณเอาใส่กล่องก็ได้นะ
อืม
เออ
กล่องพลาสติกขนาดใหญ่ที่ปัจจุบันนี้มีขายกันเนี่ย
ใช่
คุณก็เอาหมอนผ้าห่มมาเก็บใส่
มีเยอะแยะเลย
อ่า
กล่อง หรือเสื้อผ้าคุณก็เก็บใส่กล่องก็ได้นะ
ค่ะ
ก็เป็นระเบียบดี
ได้ไหนไม่ใช้อะเนาะเก็บไว้ก่อน
ใช่
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับ
อ่าคุณแตงมีอะไรถูกใจไหมคะ
ถูกใจวันนี้อ่ะวันนี้ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งวันนี้มีเรื่องหนึ่งก็คือ มีพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
ทำ ฮวงจุ้ยไปที่เราเพิ่งไปดูมาสักระยะหนึ่งนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ทำเกี่ยวกับพวกรับเหมา รับเหมาสวนรับเหมาก่อสร้างนี่แหละ
อืม
แล้วเขาบอกอยู่ดีๆคุณแดงวันเนี้ย มีเจ้าใหญ่ติดต่อผมมา ใหญ่มากเลยหมู่บ้านโครงการใหญ่มาก
อืม
เป็นมหาชนด้วยนะ
อืม
บริษัทเนี้ย
อืม
ติดต่อให้ผมไปคุยที่สำนักงานใหญ่อาทิตย์หน้านี้ ผมงงตรงที่ว่าเขาไปเอาเบอร์ผมมาจากไหน อีกแล้ว
อ๋อ
ก็คือแล้วเขาดีลตรงกับเขาไงปกติเนี่ยเวลาที่เขาจะไปคุยงานใหญ่ๆเนี่ย เขาจะมีเหมือน ซับของเขาอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเป็นเป็นหัวหน้าเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
หัวหน้าที่นำไปคุยกับสำนักงานใหญ่อีกทีหนึ่ง
อืม
แต่งานครั้งเนี้ยไม่ใช่แบบนั้นงานครั้งนี้คือ เหมือนไม่ผ่านตัวกลางเลย
ดิวตรง
เอาดิวตรง
ดีลตรงมาเลยแล้วก็ไม่รู้เบอร์มาจากไหนด้วยเขาไม่บอกแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วย
อารมณ์เดียวเหมือนที่ขายน้ำ
ใช่
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้วันนั้นเลยว่าไปไม่ไม่ได้มีเบอร์ให้แต่ไปสืบค้นหาเบอร์มาจนได้
ใช่ ไม่รู้ ใช่แล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ด้วย
เออ
ถ้าเกิดได้ก็คือ ได้ดีลดีอ่ะได้ดีครับได้ดีก็
เงินเยอะอะ เออ
เขาก็เลยไปกี้ไปเจอกันเขาก็บอกต้องเตรียมตัวยังไงดีเพราะเขาไม่เคยคุยด้วยตัวเองแบบนี้
อ๋อ
เออเราก็เลยว่า
พกผู้เหลืองพกผู้เหลือง
เออเราก็บอกว่าวอลนัทไงพี่วอลนัทของท่านอาจารย์ผู้เหลือ
อ่า ค่ะ
ยันอะไรที่มีลูกกงลูกเกดกินไป
อืม
เอ่อวันไปก็ บะจ่างอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็บอกเตรียมตัวทุกอย่างแหละกาต้มน้ำที่อาจารย์ให้ก็กด
อืม
รับประทานซะ
ค่ะ
คือเราเตรียมพร้อมดีเท่าไหร่มันจะมั่นใจมากขึ้น
อืม
แค่นั้นเองก็
ค่ะ
หวังว่าพี่เขาจะได้งานนี้ จริงๆ
เขาเขาบอกไหมว่าเป็นเพราะว่าเขาทำเคสอะไร
เขาก็บอกว่าเขาก็สงสัยอยู่ว่ามันมาจากฮวงจุ้ยหรือเปล่าคุณแตงบอกผมบอกมันก็อาจจะมีส่วนที่เราได้ปรับเปลี่ยนเราได้เอ่อ
อ่า
เอ่อ ไปดูรอบสุดท้ายเนี่ย
ต้อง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 เท้าความนิดนึง
อืม
อืม
คือเดิมเขาเนี่ย เป็นบ้านแบบทาวน์โฮมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอยู่ในทิศที่ไม่มีราศี
ใช่
อืม
แล้ว ครั้งแรกที่เชิญไปตรวจบ้านเนี่ยท่านอาจารย์ไล่ออกเลย
ใช่
เพราะว่ามันมันมีชัยภูมิที่ไม่โอเคที่สุด
ครับ
เพราะว่าอยู่ในในซอยที่คับแคบมาก
อ่า
อืม
นะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่มองไปก็เห็นถ้วยยา
ใช่
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยแบบ พูดพูดง่ายว่าการบริหารภายในบ้านมันผิดหมด
อ่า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 
อืม
ท่านอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะไปหา safe house ที่เป็นคอนโดยุคแปดอยู่
ครับ
อืม
แต่เขาก็ฝืนแบบไปเรื่อยๆอยู่ตั้งเกือบสองสองสามปี
คือคือด้วยความที่เขาฝืนเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือคุณแม่คุณแม่เขา
คุณแม่เขา
อืม
อายุมากแล้ว
อ่า
แล้วคุณแม่เนี่ยเขาต้องเป็นคนดู
เดินเหินไม่สะดวก
เขาต้องเป็นคนดูแลเอง
สุขภาพสุขภาพแม่ไม่ดี
อ่าอ่าอ่า
เออ
ค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาแค่มีคุณแม่ท่านเดียวที่แบบเขาต้องอยู่กับคุณแม่
ก็ดูแล ดูแล ดูแลตอน
อ่า
ทีนี้คุณแม่ไม่สามารถไป
นอน
safe house ได้ตอนนั้นนะตอนนั้น
อ่า ก็คือฝืนฝืนไปตรวจบ้านลูก
ฝืน สามครั้ง
สามครั้ง
ทุกครั้งโดนไล่ออกหมด
ค่ะ
โดนไล่ออกทุกครั้ง
แต่อาจารย์ก็ช่วยนะ
แต่ตอน
อ่าอ่า
คือบอกไล่ออก
ตอนครั้งสุดท้ายท่านอาจารย์ยื่นคำขาดแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันจะเปลี่ยนยุคเก้า
ยุบยุบ ยุคเก้าแล้ว
ยืดเยื้อต่อไปก็จะยิ่งทำให้แบบเหมือนกับว่า
อ่า
เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ที่เท้าความนี้เพื่อให้ให้ลำดับความว่าการไปตรวจบ้านสามครั้งเนื้อปรับฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่เคยมีข่าวดีเรื่องพวกนี้ให้เราฟัง
ใช่
อ่า
ไม่เคยมาแจ้งเรื่องข่าวดีว่าได้รับออเดอร์รายรายใหญ่ๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่
ค่ะค่ะ อ่า
ไม่
ค่อยแจ้งเรา
อ่าอ่า
ค่อยมีไม่ค่อยมี
เออ
อันนี้พอเขา
จนกระทั่ง
ทำ
จนกระทั่งแบบตัดใจอ่ะ ย้ายไปอยู่คอนโด
ครับ
บ้านดาวเหินสวรรค์
ดี
ยุคแปดก็เริ่มมีข่าวดีมาเรื่อย
อ่า อ่า
ครับ
ๆอ่า
นี่ไง
อันนี้เราเราต้องถือว่าการเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยมีผลจริง
มีผล
ค่ะ
อ่า
อืม
ที่เห็นผลนี่คือคุณแม่
คุณแม่
อ่าอ่า
คุณแม่บอกรู้งี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่
ชอบกลับเป็นกลับเป็นคนชอบมากกว่ากับลูกอีกเพราะเอ้ยแม่ชอบนอนที่นี่นอนหลับสนิท
โอเค
หลับสนิทแล้วไอ้โรคประจำตัวไม่เป็น
ใช่
อืม
นั่นก็ดีไป
ค่ะ อ่าก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หมานะครับ
ค่ะ
จงมีความเชื่ออยู่เสมอเถิดว่าความสุขนั้น เป็นสิ่งที่เราหาได้ไม่ยาก แม้ว่ามันจะเป็นความสุขในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปจากที่เราเคยวาดหวังไว้บ้างก็ตาม
อืมนี่ไงเข้าเรื่องเมื่อกี้ที่คุณแม่
อืม
มีความสุขจากตอนแรกที่ยังคิดอยู่
มีความสุข
เออถ้าไม่ไม่ไม่ตัดสินใจออกมาสักที
เออ เออ
อืม
ก็ลากกันไปอย่างนี้
คิดว่าที่บ้านดีสุดแล้ว
ฮ่าฮ่า
อ่าบ้านฉันดีสุดแล้ว
พอออกมาแล้ว
โอ้ไม่อยากกลับบ้าน
อ่า
ไม่อยากกลับบ้านเลย
อืม
อ่า
นี่แหละนะคะก็เป็นเรื่องราวความรู้ดีๆจากเราสามคนสามประสานพบกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ